ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าค่ำค่ะ ค่ะป้าค่ำนี่เพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะ งูใหญ่ คุณป้านี่ก็เอางูใส่ในกระสอบค่ะ เอาไปปล่อยในน้ำเพิ่นว่าเนาะค่ะ มัดปากสอบไว้ เอาไปทิ่มลงน้ำกลายเป็นไก่น้อยสามตัวบินออกมาเนาะค่ะ ค่ะความฝันของประคำสิเป็นจังได เป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาค่ะมากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมๆกันค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะประคำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำค่ะประคำเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณป้าที่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะคุณป้าฝันจังใดคะ
ฝันว่างูมันสิมากัด ฝันเห็นงูใหญ่ตัวบักใหญ่ดำปืดเลย ก็เลยว่าเทวดาเพิ่นมาหา
ค่ะ
เพิ่นสิมาเกี่ยวมากัดก็บ่กัด ก็เลยว่าห้ามเพิ่นอย่ามากัดข่อยอย่ามาใกล้ข่อย เจ้าบ่อันนี้ข่อยก็ย้านเจ้าไปหาคนอื่นข่อยเอากระสอบปุ๋ยยูเรียมาใส่กระสอบเขียวๆน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใส่แล้วมัดปากไว้น้ำก็มีน้ำอยู่ใต้ถุนบ้าน น้ำใสงามงามก็เลยว่ากูสิถิ่มมึงลงนี่ล่ะถิ่มมึงลงนี่ให้มึงตาย มึงตายจมน้ำอยู่นี่ล่ะมึงตายเน่าก็เน่าในสอบนี่ล่ะก็เว้าอยู่
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่านี่ เพิ่นบ่ตายซะแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นออกมา เปิดปากออกมา บินออกมา เป็นไก่น้อยสามตัว
งูกลายเป็นไก่น้อย
แม่นบินออกมาเลย เปิดปากออกมาได้
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยสามนี่ออกแล้วเด้อว่า
ค่ะ
39นี่ออกแท้
ค่ะ
3993นี่พ่อใหญ่ว่า เก่ามีเด้อแล้วว่า
อืม
ค่ะ
เป็นไก่น้อยสามตัวเนาะ
แต่ให้เพิ่นฟังฝันให้เพิ่นฟังแม่น
เป็นไปเป็นมาจังไดจังได้พ้องูพ้ออยู่ในป่าหรือว่าอยู่ไสก็
ก็นั่งอยู่เทิงเฮือนเพิ่นขึ้นมาหาก็ยังว่าเพิ่นเป็นพุ่นละเพิ่นมานำตลอดเพิ่นก็เป็นนั่นเป็นนี่มาแปลงให้เห็นอยู่เรื่อย
หรือว่าสิเป็นเทวดาคือประคำเว้าเนาะว่าแปลงกายเป็น
แปลงกายเป็นหยังก็ได้เพิ่นเป็นแปลงเป็นหยังก็ได้เพิ่นมาหาน่ะแปลงเป็นหยังก็ได้เพิ่นสั่งไปจังใดก็ได้
ค่ะ
ขนาดเพิ่นเป็นแปลงเป็นหมาเพิ่นยังขาบขาไว้บ่ให้เอาไปให้หมู
อื
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ม
ย่านเอาไปให้หมูเห็นบ่ขาบขาไว้น่ะ
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนี่ คุณแม่นี่ได้จับเลย
จับเปิดปากกระสอบใส่
ตัวเท่อขาบ่
ซ้ำขาดำปืดเลยก็เลยว่าโอ้ยงูโศกกันเพิ่นมาให้โศกให้ลาบงูโศกงูลาบตัวนี่ก็เลยว่านะเออใส่กระสอบลาบก็ลาบโศกก็โศกก็โศกอยู่นี่ละก็ลงอยู่นี่ลงอยู่ในน้ำนี่
ก่อนสิจับเขานั่น
ค่ะ
ก่อนที่จับเขาก่อนที่เอาเขา
ประคำก็เว้าเป็นเคล็ดลับว่าซั่นซะ
แมน
ว่าโอ้ยโศกโศกลาบลาบ
โศกโศกลาบลาบก็ลาบอยู่นี่ละลาบอยู่ในกระสอบนี่ละโศกก็โศกในกระสอบมัด
มัดปาก
ค่ะ
ปากแบบดี
ค่ะ
เว้าแล้วก็
เปิดปากออกได้
โอ้
บินออกมาเป็นไก่น้อยสามตัว
เป็นไก่น้อยเนาะ
พ่อเว้าแล้วก็มัดปากเลยเนาะ
มัดปากกระทิมลงเลยนี่อยู่นี่ละโศกก็โศกอยู่นี่ลาบก็ลาบอยู่นี่
ค่ะ
ก็เลยว่านะ
ค่ะ
แต่ว่ากระสอบนั่นบ่มีผู้ไขแม่นบ่
บินออกมา บ่มีผู้ไขก็ยังว่าเจ้าของถิ่มลงเอง
มัดแน่นๆก็เป็นตะเงิดเนาะประคำเนาะ
มาแน่น
แต่ว่าจักเปิดออกได้จั่งใด
เปิดออกได้จังไดเพิ่นก็บินออกมา
ค่ะ
เปิดบินออกมาเลยก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นออกเลยตัวนี้เพิ่นออกมาเป็นไก่
โอ้ แสดงว่าออก
คัน
ออกเลขตัวนี้
เลข
ค่ะ
ออก
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ๆ บาดนี้คุณแม่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดคุณแม่
793เด้ 739ติ้
โอ
973ก็ได้
ค่ะ
793 739หรือว่า 973 ก็ได้
ไก่ก็เก่าเนาะ
ค่ะ
ไก่ก็เก่าไก่น้อยก็สามตัว
อือ
ค่ะ
งูก็เจ็ดติล่ะ
ค่ะ
งูประคำ
อื ม ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความฝันที่ชัดเจนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ตีตัวเลขออกมา คือไก่นี่ก็เป็นเก้า
ไก่ก็เก้า
งูก็เจ็ด
งูก็เจ็ด
สามนี่ก็คือไก่สามตัวเลย
ไก่น้อยสามตัว
โอ
ค่ะ
บินออกมาแบบบ่อันนี้เลยออกกันบ่ออก93นี่
้ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเรือนนี่จักเป็นเรือนผู้ใด
บ่ จักเป็นงานผู้ใดก็แม่นเจ้าของอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าเป็นสองชั้น
เป็นสองสัน
เพราะว่ามีใต้ถุนบ้าน
มีใต้ถุนบ้านก็น้ำไหลเลียนเลียนเลียนน้ำใส้
โอ
งามแบบคือแต่เก่านั่นล่ะคือแต่ม่วนเคยถือมาเลยล่ะ
น้ำ น้ำไหลผ่าน
น้ำไหลผ่านในใต้ถุนคือเคย
โอ้เอา
ฝันเห็นนั่นล่ะ
ถิ่มลงน้ำนี่บ่แน่อาจจะมีหนึ่งนำบ่คุณแม่
ก็บ่แน่
ก็บ่แน่เนาะ
ก็บ่แน่เพราะว่ามันอันน้ำนั้นบ่เคย ก็ตามที่ฝันมาก็บ่เคยจับน้ำม่วนนี่ใส่เพราะว่าเห็นอยู่เรื่อยน้ำม่วนนี่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เห็นอยู่ตลอด
ก็บ่เกี่ยวกันจั่งซี้บ่คุณแม่บ่อ๋อ
บ่เกี่ยวกันเพราะว่าน้ำม่วนนี่บ่ได้เกี่ยว
ค่ะ
ฝันเห็นเรือบ่ได้มีน้ำก็ยังฝันเห็นอยู่ก็ยัง
ค่ะ
ก็เข้าเนาะ
มีคือเก่าเขาคือเก่า
ค่ะ
ค่ะค่ะบ่เกี่ยวกับน้ำเนาะ
บ่เกี่ยวเลยม่วนนี่
ค่ะ
ค่ะ บ่เอาน้ำใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะคุณแม่เนาะ
บ่เกี่ยว บ่เป็นหยัง
ค่ะ
บ่เป็นหยังแล้วแต่
ค่ะ
บาดนี้งูสิกัดขาคุณแม่นี่ แต่ว่าคุณแม่สั่งว่าอย่ากัดเดะ
บ่อย่ามาใกล้ข่อยข่อยบ่ให้ใกล้ข่อย
ห้ามเพิ่น อ๋อ
ก็สั่งได้อยู่แต่ว่าย่านไปเฮ็ดคนอื่นทำลายคือพวกหมู่จังซั่นจังซี่นะ
ค่ะ
สั่งปุ๊บก็หยุดปั๊บ
ค่ะ
หยุดปั๊บแต่ว่าย่อมเข้ากระสอบก็ให้เข้ากระสอบป้องเข้ากระสอบมัด
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็เทิงย่านเทิงมัดล่ะว่า
ค่ะจังว่า
ค่ะ
ย่านเพิ่นเฮ็ด
ประคำ คิดว่าเทวดาแปลงบ่
เพิ่นก็บ่เฮ็ด
ค่ะ
ประคำ
ค่ะ
แกแปลงกายมา
ค่ะเพราะว่าสั่งหยุดก็หยุดเนาะ
เพิ่นแปลงเพิ่นแปลงยามใดก็อันนี้อยู่เพิ่นแปลงเป็น
ค่ะ
หมาเป็นสุนัขเป็นหยังนี่ก็คาบขาไว้บ่ให้เอาเนื้อไปให้หมู่หมู่ก็บ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ถือน้ำถือแต่เจ้าของ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาเขาในกระสอบแล้วปลาค่ำก็เอาไปปล่อยลงน้ำ
มัด
มัดปากไว้พร้อมถิ่มลงน้ำ
ทิ่มลงน้ำบินออกมาเสยบินออกมาเป็นไก่
อืม
จักเพิ่นออกได้จังไดปากก็มัดอยู่
แล้วก็เปิดออกเองแหละเนาะก็มีข่อยมีปีกบินออกเนาะแน่ข่อยเป็นเทวดาเนาะ
อื
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มค่ะ ก็บ่แน่เนาะ
เทวดาแปลงเพศเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขตัวที่คุณแม่ตีให้นี่ก็อาจจะออกแล้วเข้าแล้วเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าไก่บินออกมาเนาะ
ค่ะเข้าแล้ว คิดว่าเข้าแล้ว เป็นไก่
บัดนี้คุณแม่อายุเท่าใดคุณแม่
63อย่าง64แล้วล่ะ
63 ปีย่าง64 ปีก็กันอายุเพิ่นไว้ก็ได้นำเนาะเพราะว่าในความฝันนั้นงูสิมากัดแต่ว่าคุณแม่สั่งไว้ว่าอย่ากัด
งูสิมาคาบ บ่ ให้กัดย้าน
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่า
ค่ะ
อย่ามาใกล้ข่อยข่อยบ่ให้ใกล้ข่อย
ค่ะ
บัดนี้ทั้งๆที่เจ้าของก็บ่ให้ใกล้เจ้าของแล้วก็เอาเดี๋ยวใส่กระสอบย้านมันไปหาหมู่ย้านไปกัดหมู่
ค่ะ แต่ว่าเรือนที่อยู่นั่นจักเป็นเรือนผู้ใด
เออคือที่แม่นเฮือนเจ้าของนั่นล่ะ
เรือนเจ้าของนี่บ้านเลขที่เท่าใดคุณแม่
คิดว่า 39
บ้านเลขที่
39
39เนาะก็ให้ท่านผู้
ค่ะ
เฮือนเจ้าของนี่แหละแต่ว่ามันเป็นสองชั้นแต่เคย
ชม กันบ้านเลขที่ไว้นำ
แต่ว่าคือเคยฝันนั่นก็น้ำม่วนเก่านี่แหละน้ำม่วนเก่าม่วนนั่นก็บ่ได้เหยียบใดแต่ว่าทิมเพิ่นนี่ลงก็ เจ้าของบ่ได้ใกล้น้ำใด
บ่ได้เหยียบอีก
ค่ะ
บ่ได้เหยียบฝันม่วนนั่นคือเคยถือมาเข้ามานั่นก็ บ่ได้ซูนผู้เฒ่าว่าบ่ให้ซูนเพิ่นว่าบ่ให้ซูนก็บ่ได้ซูนน้ำ
ค่ะ ค่ะ
อย่าเอาตีนเหยียบบ่ให้เอาตีนซูนบ่ให้หยังได้น้ำม่วนนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นน้ำอิหยังของเพิ่นล่ะเพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
973 379นี่เนาะคุณแม่เนาะตัดเลนหมุนเลนเอาเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันและก็ตัวเลขที่แม่ค่ำเพิ่นตีเพิ่นแปลให้เนาะหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีได้ตัวใดก็อย่าลืมแบ่งปันใต้คลิปแต่ว่าแต่เก่านี่คุณแม่นี่เพิ่นตีตัวเลขนี่ว่าสิบ่พลาดละเนาะงวดใด
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็งวดนั้นเนาะ
ค่ะ
เข้าแทบสิทุกงวดค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้โชคให้หมานกับคุณแม่อีกเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ค่ำค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะขอบ
ค่ะ
ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
คุณค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ ค่ะ คลิปนี้เขาก็มาสรุปตัวเลขของแม่ค่ำค่ะแม่ค่ำนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นงูเนาะงู เพิ่นกะได้เอากระสอบปุ๋ยมาใส่ค่ะท่านผู้ชม เอาไปถิ่มลงน้ำเพิ่นว่าเนาะค่ะก็มัดปากไว้ แต่ว่าเพิ่นได้เอาไปถิ่มลงน้ำแล้วก็ เป็นไก่น้อยบินออกมาสามตัว ออกจากกระสอบปุ๋ยค่ะ เพิ่นก็ให้ตัวเลขเข้ามาเนาะค่ะแนวทางของเพิ่นให้มากกะ973 379 39นี่ก็คือบ้านเลขที่ค่ะ63นี่ก็คืออายุของประคำเนาะค่ะ63ย่างก็64ค่ะ วันที่1 สิงหาคม2567ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันดำดำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของประคำค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊คำสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ